พบกับผมกันซ่าบ่าคุงนะครับ วันนี้ผมจะมาแคสเกมสลาฟในแดนมหัศจรรย์อาจเป็นเกมที่เพื่อนๆไม่คุ้นนะครับ วันนี้ผมมากับพี่ชาย ผมมากับกอโจ้ครับ
สวัสดีครับ
อันนะครับ เราไปเลย เราไปเล่นกันเลย รอโหลดแป๊บ เดี๋ยวรอผมเลือกห้องก่อน
สามสิบเอ็ด ห้องสามเอ็ด
ห้องสามสิบเอ็ดแล้วครับ เดี๋ยวรอ
เข้าเข้า
เข้าแล้วครับเข้าแล้ว มีคนมาแล้วครับคนหนึ่ง ครบแล้ว เราเล่นกันสี่คนนะครับ กันคือคน เล่นคนที่สองครับ ไปดูกันเลย ห้าโพดำ เจ็ด ลงเก้าโพแดงครับเก้าโพแดง คุณโอมคุณโอมจะลงอะไร ลูเกตครับลูเกต ลงไพ่สองครับ สองโพดำ คุณโอมครับ คิดหนักครับคิดหนัก ลูเกตครับ ผ่านไปสองคน คุณโจ้ก็ผ่านครับ เล่นเป็นคู่คู่สาม ลงไปแล้ว คุณโอมเขาออกไปหรือยังเนี่ย เขาไม่ลงเลย โอ้ยเสียดายนะ คู่แปดครับคู่แปด ผ่านครับผ่าน ลูเกตมาสาม มาครับ เจ็ดดอกจิก คุณโอมมาแล้ว ลูเกตผ่านไปเลยครับ คุณโอมผ่าน ลูเกตผ่านนะ คู่แจ็คครับคู่แจ็ค
โตเท่าควายแล้วครับ แต่ยังกับเด็กอยู่เลยครับ
โอ้ย สิบดอกจิก แล้วไปแล้วแจ็คเออู้ผ่าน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  ไม่มีสองสู้ หกมาครับ คุณโจจะลงอะไร หก แมมโพดำ คุณโอมแปดเจ็ด โอ้โหลงคิงมาเลย กันซ่าบาคุงเป็นคิงครับ เป็นราชาแล้วก็มาลุ้นคุณโจ้นะครับ คู่สิบครับคู่สิบ ผ่านไปสองคนคุณโอมจะสู้หรือเปล่า คู่สองผ่านไปแล้ว คุณโอมครับ คู่เก้าผ่านไปเลย คุณโอมเป็นควีนคุณโอมเป็นควีน ลูกเกดเป็นสลา กันจะให้สามกับเจ็ดเข้าไปนะ กันได้ ไม่อยากพูดอ่ะ sorry sorry ไปครับคู่สี่ครับ คู่แหม่มครับคู่แหม่ม คู่เอครับคู่เอ ผ่านเลยครับผ่าน คุณโจ้ครับตาคุณโจ้แล้ว แจ็คดอกจิก มีคนล้มคิงได้หรือเปล่าครับนัดนี้ คิงโพดำ คุณโอมสู้ครับคุณโอม กันขอผ่านก็แล้วกัน กันโดนล้มแน่เลยครับตานี้ครับ ดูแววแล้วดูแวว แล้วก็ไปแล้ว มีคน
ได้เป็นคิงแล้ว
กันโดนหักขากันเป็นสลาฟแล้วสวยแล้วสวย คุณโจ้กับลูเกตครับ ใครจะได้เป็นควีน โจ้สั่ง
เขาได้เป็นควีนแล้วนะ
โอ้ย โจ้เป็นรองรับ ให้ตังคุณโอม เอ วันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนฝากกด ไลค์ Subscribe แชร์ ให้กันให้ channel กันแซ่บาคุงด้วยครับ ขอบคุณครับ